One, two, three, come on! Come on, come on.
อ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาอยู่กันในหน้าของ Play Store แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าของกระเป๋า Tron นะครับอ่านี่เลยนะครับ เป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับ ที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆวันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำชื่อตรงนี้นะครับ ไปค้นหานะครับ ในหน้าของ Play Store ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ทำการกดติดตั้งนะครับ แล้วก็กดเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมกดเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวผมบอกนิดนึงนะครับ เจ้ากระเป๋าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าที่สามารถเก็บเหรียญดิจิตอลนะครับ ได้อีกอ่าหลายเหรียญเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูอ่าด้านในกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครใช้งานกันก่อนนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มากดตรงนี้เลยนะครับ ผมนี่ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆตรงนี้นะครับทำการจิ้มไปได้เลยนะครับจึ๊บ โอเค เสร็จทีนี้นะครับ มันก็จะมีอ่า <coughs> เงื่อนไขต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะอ่านก็ได้นะครับ ผมหรือว่าไม่อ่านก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เลื่อนลงมานะครับ โอเค เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ เสร็จทีนี้นะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ นี่ จึ๊ก โอเค เสร็จทีนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ ชื่อตรงนี้นะครับ ในส่วนของชื่อตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราตั้งชื่อนะครับ เป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะต้องนะครับไม่เกินนะครับสิบสี่ตัวนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เพื่อนก็ทำการตั้งไว้ได้เลยนะครับ โอเคเพื่อนๆทำการกรอกเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนก็มากดตรงนี้เลยนะครับ ผมหรือว่าเพื่อนๆจะเขียนเป็นชื่อ Tron Wallet ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเค กด next นะครับ อ่าต่อไปนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของการใส่ password นะครับผมตรงนี้เขาก็จะให้เราทำการตั้ง password ขึ้นมานะครับ ต้องไม่น้อยกว่า แปด ตัวนะครับ ต้องมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้วก็อักขระต่างๆนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ลองใส่ดูนะครับ ใส่จนกว่านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสีเขียวนะนะครับ ผมใส่จนกว่านี้จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็สามารถจะกดตรงนี้ได้นะครับ ผมโอเค เดี๋ยวผมจะมาทำการใส่ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะครับผมนี่นะครับ ก็ใส่ให้เป็นสีเขียวแบบของผมอย่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็กดที่สีน้ำเงินตรงนี้นะครับอ่ะกดไปต่อเลยนะครับ จึ๊ก อ่าเสร็จทีนี้นะครับเขาก็จะให้เรานะครับทำการใส่นะครับ เป็นรหัสที่เราตั้งเอาไว้เมื่อกี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จทีนี้นะครับ ก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าไม่ใช่ใส่นะครับ มากดตรงนี้นะครับ ที่คำว่า confirm นะครับ จิ้มไปจึ๊ก โอเค แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของหน้านี้นะครับ หน้านี้ให้เพื่อนๆนะครับทำการอ่านำโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงนะครับ มาถ่ายเก็บเอาไว้ได้เลยนะครับ ผมหน้านี้นะครับไม่สามารถให้ดูได้นะครับ ผมโอเคถ่ายเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะไม่ให้เราทำการแคปหน้าจอนั่นเองนะครับ ผมตรงนี้ก็กดอ่าที่สีน้ำเงินนะครับ ผมตรงนี้ไปเลยนะครับ Backup โอเคกดไปนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็กดคำว่า get นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ผมอ่ากดไปเลยจึ๊ก โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่า เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนำอ่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนึงนะครับ มาถ่ายเอาไว้นะครับ ตรงนี้เขาก็ไม่ให้เราทำการแคปหน้าจอเหมือนกันนะครับ ผมที่จริงนะครับอ่าภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ จะให้ใครเห็นไม่ได้เลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ถ่ายเก็บเอาไว้นะครับ ผม โอเคพอเพื่อนทำการถ่ายเก็บแล้วนะครับ เพื่อนก็มากดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ผมอ่ากดได้เลยนะครับ อ่าครับผมพอถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ หน้าที่ผมให้ถ่ายเมื่อกี้นะครับ เพื่อนๆนะครับจะต้องมากรอกนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ ลงไปตามตัวเลขนะครับ เมื่อกี้เลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับอ่านำรูปนะครับ รูปที่เพื่อนๆนะครับ ได้ทำการถ่ายเอาไว้นะครับ แล้วก็มากรอกเอาไว้ในนี้นะครับ ผมโอเค พอพวกเราอ่าพอกรอกเสร็จแล้วอะไรแล้วนะครับ เพื่อนก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผม next step ตรงนี้นะครับอ่าอ่าครับผมเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมขออธิบายอีกนิดนึงนะครับ พอดีนะครับ เมื่อกี้ที่ผมอ่านวิดีโอไปนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอเป็นสีดำขึ้นมานะครับ เนื่องจากนะครับทางระบบเขาป้องกันการถ่ายอ่าการแคปหน้าจอนะครับ การบันทึกหน้าจอต่างๆนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นข้อมูลสำคัญนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือเขาจะมีภาษาอังกฤษขึ้นมานะครับ เรียงอยู่เลยนะครับอ่าเป็นคำเป็นคำเป็นคำนะครับ ประมาณหนึ่งถึงสิบไหมนะครับ ตรงนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแล้วเพื่อนๆนะครับ ก็ถ่ายรูปเอาไว้นะครับ ผมถ่ายรูปแล้วจำเอาไว้นะครับ พอเพื่อนๆกด next ต่อไปนะครับเขาก็จะเด้งอีกหน้าหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีตัวเลขนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวเลขที่เขาถามมานะครับอ่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ อยู่หนึ่งตัวนะครับ เหมือนกับว่าเลขหกเด้งขึ้นมาอ่าแล้วเราก็ต้องมาดูนะครับว่าในเลขหกตรงอ่าด้านล่างนะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษคำว่าอะไรนะครับ โอเค พอเราพอเราหาเจอแล้วนะครับ เราก็กดไปนะครับ แล้วเราก็สามารถ next ไปต่อได้อีกนะครับ และเดี๋ยวเขาก็จะถามเราอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าว่าอ่าเลขแปดนะครับ เมื่อกี้เป็นภาษาอังกฤษคำว่าอะไรนะครับ เพื่อนๆก็กดไปเลยนะครับ แล้วก็ next มานะครับ เพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นอันสมัครกระเป๋าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าโอเคนี่นะครับก็คือกระเป๋านะครับ หน้าตาของกระเป๋าอ่าเจ้า Tron Wallet นะครับผมที่สามารถเก็บเหรียญคริปโตได้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเก็บได้หลายเหรียญอยู่นะครับ อ่าเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าเหรียญของผมนะครับมันทำไมมีน้อยจังนะครับสามารถเก็บได้แค่สามเหรียญหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆก็มากดตรงนี้เลยนะครับที่คำว่าบวกนี่นะครับสัญลักษณ์บวกตรงนี้นะครับจิ้มไปจึ๊ก อ่าโอเคเสร็จทีนี้นะครับเหรียญยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้ นี่นะครับคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้นะครับผม จิ้มไปเลยจึ๊ก อ่าโอเคตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะลองค้นหาชื่อของเหรียญอะไรก็ลองค้นหาดูนะครับเพราะว่าอ่ากระเป๋าพวกนี้นะครับจะไม่ได้รองรับเหรียญทั้งหมดนะครับแต่จะเป็นบางเหรียญนะครับที่สามารถเก็บได้นะครับผมอ่าหรือไม่เพื่อนๆนะครับก็กดบวกไปหมดเลยนะครับถ้าเพื่อนไม่แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆจะอ่าไปนำเหรียญอะไรเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็บวกไปเลยนะครับบวกบวกบวกเข้าไปนะครับนี่นะครับผม อ่ากดบวกเข้าไปเลย โอเคนี่นะครับก็บวกเสร็จแล้วนะครับเราก็กดย้อนกลับไปนะครับ อ่านี่เด้งมาแล้วนะครับแล้วก็ย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคนี่นะครับเห็นไหมครับเหรียญก็เราก็สามารถเก็บเหรียญได้เพิ่มขึ้นแล้วนั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปนะครับก็คือในส่วนของการอ่ารับเหรียญนะครับแล้วก็อ่าโอนเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างเป็นเหรียญ TRX แล้วกันนะครับก็คือเจ้าเหรียญตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการนะครับที่จะรับเหรียญนะครับจากที่อื่นเข้ามาอยู่ในกระเป๋า wallet นี้นะครับเพื่อนๆก็จิ้มไปเลยนะครับที่เหรียญนั้นนะครับอ่าผมจะรับ เอ็น ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับจิ้มไปจึ๊ก โอเคเสร็จทีนี้นะครับถ้าเราจะรับเหรียญนะครับให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้นะครับอ่าหัวข้อที่สองตรงนี้นะครับผมจิ้มไปเลยจึ๊ก อ่านี่ก็จะเป็นที่อยู่ของกระเป๋านะครับที่อยู่ของเหรียญเรานะครับนี่เลยนะครับอ่าเพื่อนๆก็นำที่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าไปใส่ให้อีกที่หนึ่งเพื่อที่ให้อีกที่หนึ่งนะครับทำการโอนมาให้เราได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกดที่คำว่า copy ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่กด copy อยู่เลย อ่า copy เสร็จนะครับเราก็อ่านำไปวางเอาไว้นะครับในกระเป๋าที่เราจะโอนมาในกระเป๋านี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือการรับเหรียญนะครับจากที่อื่นเข้ามาในกระเป๋า wallet นะครับผมอ่าต่อไปนะครับ ก็คือการอ่าส่งเหรียญนะครับหรือว่าเราจะถอนเหรียญนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปแล้วกัน อ่าอ่าเหมือนกับว่าผมนะครับต้องการที่จะถอนเหรียญ TRX นี้แล้วนะครับมันมีเยอะแล้วผมต้องการจะถอนไปใช้อย่างอื่นแล้วนะครับก็จิ้มไปอีกทีหนึ่งนะครับที่ TRX เลย อ่าต่อไปนะครับก็มากดตรงนี้นะครับนี่ หัวข้อแรกตรงนี้นะครับจิ้มไปจึ๊ก อ่าเสร็จทีนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เสร็จทีนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็อ่านำที่อยู่กระเป๋านะครับ อ่าที่เรานะครับต้องการที่จะโอนจากที่นี่ไปหาอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับก็นำที่อยู่ของกระเป๋านั้นนะครับ มาใส่เอาไว้ได้เลยนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ผมที่คำว่า receive ตรงนี้นะครับ ผมถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ากดใส่เอาไว้เลยนะครับ กดแช่ไว้เลยอ่านี่นะครับ แล้วเราก็ทำการโพสต์อ่านี่นะครับ อันนี้ผมมาทดลองเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ ว่านี่มาแปะอย่างนี้นะครับ แต่เพื่อนๆนะครับจะต้องไปนำที่อยู่ให้ถูกต้องนะครับ ผมถึงจะมาใส่ตรงนี้นะครับ ผมนำมาคัดลอกใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราใส่ตรงนี้เสร็จนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตจิ้มอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอ่าโอเค นี่นะครับ พอเราทำการใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือกจำนวนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆต้องการที่จะถอนเท่าไหร่นะครับอ่าจะนำเหรียญออกไปเท่าไหร่นะครับ ก็มาจิ้มตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเต็มแม็กก็ได้นะครับ เต็มแม็กก็คือว่าทั้งหมดนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดส่งนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานคร่าวๆนะครับอ่านี่โอเคอ่าในส่วนตรงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับใน Play Store นะครับอ่าหรือว่าเดี๋ยวหรือไม่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการเก็บเหรียญคริปโตนะครับเป็นอีกหนึ่งกระเป๋านะครับที่สามารถเก็บเหรียญได้อีกนะครับตรงนี้นะครับผมโอเคคือเหมือนกับมีเพื่อนๆนะครับหลายคนนะครับทักมาถามว่าแอดมินแอดแอดใช้กระเป๋าอะไรนะครับเก็บ TRX นะครับอ่าทำไมใน Coinbase ของผมมันไม่มีอะไรอย่างนี้นะครับผมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าแต่ละกระเป๋านะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะมีทุกเหรียญสามารถเก็บได้ทุกเหรียญนะครับเราต้องไปดูนะครับว่ากระเป๋านี้นะครับมันเก็บเหรียญอะไรได้บ้างนะครับอ่าส่วนตัวผมนะครับจะเก็บ TRX นะครับเอาไว้ที่ FaucetPay นะครับอ่าแล้วก็ต่อไปนะครับอาจจะเอามาเก็บเอาไว้ในอ่า Tron Wallet ตัวนี้นะครับเพราะว่าเขารองรับ TRX ตัวนี้ด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็ บี ที ที ด้วยนะครับแล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับเขาก็รับเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวนะครับในส่วนอ่าของการใช้งานถ้าผมมีการโอนการถอนอะไรเกี่ยวกับอ่าเจ้าแอปตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็มาบอกวิธีการสมัครคร่าวๆแล้วกันนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆนะครับไม่เข้าใจอะไรยังไงตรงไหนนะครับก็สามารถมาพิมพ์ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้นะครับผมโอเคในส่วนของวันนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับโอเคในส่วนของวันนี้ Boom za ชาแนลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ